สวัสดีครับ ตุ๋งภักดี อินบูลที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์อุดรธานีนะครับ วันนี้เซลตุ๋งจะพามาดูรถ MU-X ตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่น RS นะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับผม ตามผมมาเลยครับผม
Isuzu Mu-x The Next Peak 2025 โฉมใหม่ในเจนถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยเพิ่มทางเลือกด้วยรุ่น RS ตกแต่งดีไซน์สปอร์ต ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรถตัวจริงกันเลย Isuzu Mu-x 2025 รุ่น RS ถูกตกแต่งด้วยกระจังหน้า Black Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ RS สี Black Chrome ล้ออะไหล่ RS ดีไซน์ขนาด 20 นิ้วพร้อมซุ้มล้อ Fender Garnish สีดำและไซด์ garnish สัญลักษณ์ RS กันชนหน้าแบบไฟเตอร์เจพร้อมแอร์เคอร์เทนเพิ่มประสิทธิภาพตามหลักอากาศพลศาสตร์ รุ่น RS ถูกเพิ่มเติมด้วยท่อแทนสีเทา Iker Clay Opaque และหลังคาดำ Black Roof พร้อมสัญลักษณ์ RS ที่ถูกตกแต่งด้วยสีเขียว Lime Green ภายในห้องโดยสารของรุ่น RS ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำพร้อม matte Silver Garnish ติดตั้งเบาะหนังดีไซน์สปอร์ตเดินด้ายสี Lime Green และสัญลักษณ์ RS บนพักพิงศีรษะ เพิ่มเติมด้วยไฟตกแต่ง LED Ambient Light และคอนโซลดำตกแต่งด้วย matte Silver ไฟท้ายแบบ Dynamic Blaze ประสานดีไซน์สปอร์ต อุปกรณ์มาตรฐานของ Isuzu Mu-x 2025 รุ่น RS กล้องรอบคัน 360 Surround View Camera พร้อมมุมมองใต้ท้องรถพวงมาลัยไฟฟ้า EPS หน้าจอ Infotainment 9 นิ้ว Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay จอแสดงข้อมูลขับขี่ MID ฝาท้ายไฟฟ้า
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Isuzu Mu-x ตัวใหม่นะครับ รุ่น RS ตัวนี้เลยนะครับ เห็นแล้วนะครับ อยากจะได้สักคันไหมครับนะครับสำหรับเซียวตุงนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ มานำเสนอนะครับ พบกับเซียวตุงในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ